เพื่อที่จะให้ทั้งมือใหม่ แล้วก็มือเก่านะครับ อยากจะให้ได้กุ้งกันเยอะๆนะครับ ถึงจะไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ของผม แต่เรามีความรู้เพิ่มเติม ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมก็ศึกษาจากคนอื่นจากลูกค้า จากคนที่ตกเก่งๆนะครับ แล้วผมก็มาพัฒนาอุปกรณ์ของผม นะครับ พัฒนาหัวเชื้อ พัฒนาไปเรื่อยๆครับ เราจะพัฒนาไปด้วยกันไม่หยุดนิ่ง นะครับ ก็ฝากด้วยครับสำหรับตัวนี้ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ